เรื่องแรกก็จะเป็นเรื่องที่ประสบการณ์สยองขวัญกับการที่เรากลับไปบ้านเก่าแล้วกันบ้านที่เราแบบว่าจากมานานอำเภอที่เราห่างไกลเมืองที่เราห่างไกลอะไรเงี้ยและนานๆได้กลับไปทีนึงคือเรื่องนี้จะชื่อเรื่องว่าเพื่อนร่วมชั้น คือเรื่องเล่าเนี้ยมันเกิดขึ้นตอนที่ตัวผู้เล่าเขายังเป็นนักศึกษามหาวิทยาลัยอยู่จะให้ตัวผู้เล่าชื่อว่าบีทาโร่แล้วกันหรือบีแหละคือวันนั้นน่ะบีได้กลับไปเที่ยวบ้านที่ต่างจังหวัดที่เมืองนาราเป็นเมืองเล็กๆเมืองหนึ่งแล้วกันที่ทุกคนน่าจะรู้จักเนาะกวางนารานาราเนี่ยเป็นเมืองที่ตัวบีทั้งเกิดและเติบโตมัธยมต้นก็เรียนที่นี่ประถมก็เรียนที่นี่ด้วยความที่มันเป็นเมืองเล็กๆเมืองหนึ่งนักเรียนในแต่ละห้องมันก็จะมีไม่ถึงยี่สิบคนมันทำให้พอพอทุกคนมันขึ้นม.ปลายอะเนาะมันก็จะแยกย้ายกันไปตามโรงเรียนใหญ่ต่างๆโรงเรียนใหม่ทำให้ทุกคนแบบกระจัดกระจายต่างคนต่างย้ายไปเรียนต่อที่อื่นกันจนนั่นแหละกลุ่มห้องเขายี่สิบคนเนี่ยมันก็เลยไม่ค่อยจะได้ติดต่อกันสักเท่าไหร่หรือพูดง่ายเลยคือพอวันเวลาผ่านไปจนถึงวัยมหาลัยมันแทบจะจำหน้าเพื่อนสมัยม.ต้นกันไม่ได้แล้วด้วยซ้ำเพราะความด้วยความที่มันไม่ได้ keep contact กันเนาะต่างคนต่างแยกย้ายไปเติบโตจนวันหนึ่งในช่วงที่เขาอยู่มหาวิทยาลัยละตัว บี กับตัวพี่สาวเนี่ยได้กลับมาเที่ยวนาราหรือเที่ยวบ้านเกิดนั่นแหละและขณะที่ตัว บี กับตัวพี่สาวอ่ะกำลังคุยเล่นกันเลยนะแบบว่าเฮ้ยได้กลับมาเที่ยวที่บ้านว่ะเป็นยังไงมั่งอะไรมั่งอยู่ดีๆคุณแม่ก็เดินมาบอกว่าเออบีกับพี่สาวเขาเนาะเดี๋ยวแม่จะออกไปซื้อของนอกบ้านนะคือยังไงลูกสองคนอยู่เฝ้าบ้านนะเดี๋ยวแม่มาคือทั้งสองคนก็อ่าโอเคโอเคเดี๋ยวอยู่เฝ้าบ้านกันสองคนก็ได้ไม่มีปัญหาอะไรแต่ระหว่างที่เฝ้าบ้านอยู่ไม่นานอยู่ดีๆที่หน้าบ้านของบีก็มีเสียงกริ่งดังขึ้นแบบติ้งนอง คือตัวบีคิดว่าเป็นบุรุษไปรษณีย์ที่แบบเอาของมาส่งเอาจดหมายมาให้อะไรเงี้ยแต่พอบีลองเปิดประตูออกไปดูมันไม่ใช่บุรุษไปรษณีย์เว้ยมันกลับเป็นผู้ชายคนหนึ่งที่ดูแลอายุไล่เลี่ยเขาเลยยืนอยู่หน้าประตูบ้านเขาตัวบีทำหน้างงๆแบบใครวะแต่ตัวผู้ชายคนนั้นที่อยู่หน้าบ้านก็พูดมาว่าไม่ได้เจอกันนานเลยนะตัวบีก็ยังคงทำหน้าสงสัยไว้ว่าเอ่อคุณเป็นใครครับอะไรเงี้ยผู้ชายที่ยืนหน้าประตูก็บอกว่าอ๋อเราเอเองเพื่อนร่วมชั้นนายสมัยม.ต้นไงตัวบีก็นั่งนึกแป๊บนึงอ๋ออ๋ออ๋อไอเอไอเอเออเออไอเอไอเอมึงคือไอเอคือไอเอเนี่ยเป็นเพื่อนสมัยม.ต้นที่ตัวบีชอบแกล้งมากๆเพราะว่าเอเวลาโดนแกล้งมันจะชอบหัวร้อนชอบโมโหแล้วมันสนุกคนแกล้งอ่ะอืมตัวบีหลังจากนึกออกก็แบบเฮ้ยโหไม่เจอกันนานเลยเข้ามาก่อนเข้ามาก่อนเข้ามาก่อนตัวบีก็พาเอเข้ามาในบ้านเนาะแต่ด้วยความด้วยความที่แบบเพื่อนมันไม่ได้เจอกันนานอ่ะมันก็ไม่ได้มีเรื่องคุยอะไรกันเยอะอ่ะมันกลายเป็นว่าคุยเล่นกันไปสักพักหนึ่งไอ้บีก็กลับไปคุยเล่นกับพี่สาวต่อจนเหมือนแบบไม่ค่อยได้สนใจตัว เอ ที่ชวนเข้ามาในบ้านสักเท่าไหร่นักจนพี่สาวแบบอืมมึงไม่สนใจเพื่อนหน่อยหรอว่าเออแต่เพื่อนมึงก็ท่าทีแปลกๆว่ะก็เลยถามไอ้บีว่าเฮ้ยไม่เพื่อนมึงมันดูเป็นคนเงียบๆจังวะตัวบีบอกเออจริงพี่คือตอนเรียนแม่งเป็นคนสนุกสนานร่าเริงมากเลยนะทำไมมันเป็นอย่างนี้ไปได้วะแล้วยิ่งไปกว่านั้นนะนอกจากไอเอกลายเป็นคนเงียบๆแล้วอะวิธีการพูดลักษณะการพูดของมันก็แปลกๆด้วยจังหวะการพูดคนปกติก็จะแบบนี้เนาะเหมือนพูดอะเหมือนผมพูดอะไรเงี้ยแต่วิธีการพูดของ A มันดันกลายเป็นเหมือนเฮ้ยมึงเดี๋ยวกูขอ นั่งตรงนี้นะแบบพูดทีละคำเหมือนหุ่นยนต์อ่ะมันแบบไม่เป็นธรรมชาติอ่ะแล้วพอเวลาพูดผิดอะไรก็จะแบบไม่สนใจคือข้ามข้ามไปเลยไม่มีไม่มีการกลับมาแก้แบบเช่นแบบเฮ้ยมึงกูนั่งตรงตรงนั้นเอ้ยตรงนี้นะอะไรเงี้ยไม่ใช่ก็คือตรงนั้นนะตรงนี้นะอย่างเงี้ยคือแบบผิดธรรมชาติอ่ะเออมันแปลกไปหมดเลยอ่ะมันเลยยิ่งทำให้ตัวบีกับตัวพี่สาวเขารู้สึกว่าเฮ้ยมันแปลกมากๆเลยแล้วทุกๆครั้งเลยนะที่เวลาบีหันไปถามแบบเออแล้วมึงเป็นไงบ้างอะไรแบบเวลาถามคำถามอะไรไปตัว เอ จะนิ่งๆแล้วก็จะทำให้แบบตอบแบบอืมใช่แล้วเออให้บทสนทนามันไม่สามารถลื่นไหลไปต่อได้มันกลายเป็นถามอะไรไปก็จบตรงนั้นอะไรอย่างเงี้ยจนนั่นแหละอย่างที่บอกเรื่องที่คุยกันมันก็ค่อยๆหมดลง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 จนสุดท้ายมันก็ทำให้เอได้แต่นั่งอยู่เงียบๆในบ้านของบีกับพี่สาวซึ่งตอนนั้นเองโอเคจังหวะกำลัง dead air กำลังตึงๆเลยเสียงออดหน้าบ้านก็ดังอีกติ้งนองซึ่งคราวนี้ไอ้บีก็คิดว่า น่าจะเป็นไปรษณีย์หรือของมาส่งหรืออะไรก็ตามแต่พอไปเปิดดูสิ่งที่เจอคือหลวงพ่อเออคือเป็นพระเป็นหลวงพ่อมายืนอยู่หน้าบ้านเว้ยและเป็นหลวงพ่อคนที่คุ้นเคยคือคนที่มักจะคอยมาทำพิธีทางศาสนาที่บ้านของพวกเขาเสมอๆเป็นหลวงพ่อคนนั้นแหละกำลังอยู่หน้าประตูบ้านหลวงพ่อก็ทักเลยว่าเอ้าเป็นไงไม่เจอกันนานเลยนะว่าที่มาหาเนี่ยคืออาตมาไปเที่ยวฮอกไกโดมาแล้วก็เห็นว่าพวกโยมอ่ะเออมาเที่ยวกันใช่ไหมอาตมาได้ยินมาก็เลยเอาขนมกับปูระบะปูขนนะเออมาฝากซึ่งพอจังหวะที่เอาของกำลังยื่นให้ทางตัวบีเนาะหลวงพ่อก็ถามว่าเอ๊ะในบ้านมันมีอะไรเหม็นๆไหมได้ได้กลิ่นอะไรเหม็นๆไหมคือตัวบีก็ตอบตามความเป็นจริงที่ตัวเองรู้สึกเนาะว่าก็ไม่ได้กลิ่นอะไรนะครับไม่ไม่มีนะแต่หลวงพ่อพอได้ยินคำตอบแบบนั้นจากตัวบีหลวงพ่อเริ่มทำหน้าซีเรียสเว้ยเริ่มทำหน้าจริงจังแล้วแบบว่าอืมบีได้มีใครมาที่บ้านหรือเปล่าตัวบีก็ตอบว่าอ๋อมีมีครับมีครับเพื่อนผมเองไอเอไอเอที่เคยเรียนมอต้นด้วยกันอะไรเงี้ยพอหลวงพ่อดีนะเป็นไอเอที่เคยเรียนมอต้นด้วยกันหลวงพ่อไม่ถามอะไรต่อแล้วหลวงพ่อแหวกบีออกแล้วเดินตรงดิ่งเข้ามาไม่พูดไม่จาอะไรเลยเว้ยแล้วก็เอาสร้อยประคำเลยแกะออกมาแล้วก็นับแบบนับนับนับแบบเออเหมือนแบบเหมือนเหมือนเริ่มไล่คาถาอะไรสักอย่างตัวหลวงพ่อก็บอกให้บีว่าไหน เอ มันอยู่ห้องไหนพาหลวงพ่อไปหน่อยหลวงพ่อรู้สึกได้เลยว่ามันต้องมีอะไรแปลกๆจังหวะที่หลวงพ่อกำลังนับรูปประคำแล้วก็เดินไปเรื่อยใช่ปะยังไม่ทันจะถึงห้องนั้นเลยนะห้องที่ไอเอกับพี่สาวเขานั่งคุยเล่นกันอยู่พี่ของไอบีวิ่งหน้าตาตื่นกรี๊ดไปเลยว่าอ้าช่วยด้วยช่วยด้วยอ้าร้องเออเป็นเป็นทูตเป็นคำเลยแบบโวยวายออกมาเลยหลวงพ่อก็ตกใจเป็นไรโยมเป็นไรเกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้นไอพี่สาวไอบีก็แบบเออช่วยด้วยช่วยด้วยไอเอไอเอไอเอหัวหมุนไอเอหัวหมุนได้มันหมุนหัวแบบพูดไม่เป็นคำโวยวายแบบเล่นใหญ่เล่นโตเลยอ่ะตัวไอบีก็แบบฮั่นแน่เห็นหลวงพ่อมาเล่นใหญ่นะกะแซวกะแซวให้หลวงพ่อกลัวดิพี่สาวบีบอกไม่ใช่มึงจริงๆมันหมุนหัวแล้วก็ทรุดตัวลงไปนั่งร้องไห้เออมันหมุนหัวได้อะไรเงี้ยคือหลวงพ่อก็แบบกั้นใจเดินไปต่อจนถึงห้องที่พี่สาวไอบีวิ่งออกมาคือพอเปิดเข้าไปก็เจอว่าเอ นั่งอยู่ที่โซฟาที่เดิมนะแต่หัวหมุนเป็นแบบหมุนอย่างเงี้ยหมุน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 แบบคือหมุนสามร้อยหกสิบอ่ะเออหมุนรอบตัวหมุนแล้วหมุนด้วยความเร็วแบบไม่ใช่แบบค่อยๆหันมันคือหมุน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 รัวๆเลยเว้ยซึ่งพอทุกคนเห็นภาพนั้นก็แบบอ้าโวยวายล้อแบบไอ้เชี่ยไอ้เชี่ยเอ้ยแบบเอ้ยมันหมุนหัวมันหมุนหัวแบบทุกคนโวยวายด้วยความกลัวมากแต่หลวงพ่อไม่ได้โวยวายด้วยหลวงพ่อแบบเอาประคำมานับแล้วทำปากมุมมิบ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 เหมือนท่องคาถาอะไรสักอย่างอยู่ซึ่งไอ้บีกับพี่สาวก็เกาะหลวงพ่อแบบด้วยความกลัวมากซึ่งตัวบีคิดว่าที่ เอ มันยังไม่วิ่งเข้ามาใส่น่าจะเป็นเพราะหลวงพ่อท่องคาถานี้อยู่เหมือนป้องกันตัวแล้วพอตัวบีกับตัวพี่สาวเริ่มตั้งสติได้จากเดิมที่ตอนแรกบอกว่าไม่ได้กลิ่นเหม็นเลยเลยก็ได้กลิ่นเหม็นมันตีออกมาเลยเว้ยแล้วมันเหม็นมากเหม็นเน่ายิ่งกว่าปลาเน่าในห้องอ่ะจนนั่นแหละไอ้บีพี่สาวที่ยืนจ้อง เอ ตลอดก็เห็นว่า เอ มันหมุนเว้ยหมุนหัวอยู่ใช่ปะแต่หัวที่หมุนน่ะปากมันก็งุ้มงิบงุ้มงิบงุ้มงิบไปด้วยเหมือนท่องคาถาสวนน่ะเออหรือพูดอะไรสักอย่างไม่รู้เว้ยจนนั่นแหละหลวงพ่อก็ยังท่องท่องท่องสักพักไอ้เอเริ่มทุรนทุรายเริ่มดิ้นเริ่มเหมือนปวดแสบปวดร้อนแล้วก็ตัวมันอะจากเดิมที่เป็นแบบภาพชัดๆเข้มๆมองเห็นเป็นเพื่อนนั่งอยู่ก็ค่อยๆเฟดออกค่อยๆจางค่อยๆจางค่อยๆจางซึ่งตอนนั้นอะไอบีเริ่มได้ยินแล้วว่าสิ่งที่ เอ พูดอะคืออะไรคือเขาไม่ได้บอกนะว่าทั้งหมดมันเป็นคำว่าอะไรยังไงแต่พอจะจับใจความได้ว่า เอ พูดว่าตัวเองเหมือนจะแค้นผู้หญิงอยู่คนหนึ่งเว้ยเออแล้วจากเป็นปากงุ้มยิ้มงุ้มยิ้มพูดถึงความแค้นของของตัว เอ ที่มีต่อผู้หญิงคนหนึ่งก็เริ่มกลายเป็นเสียงกรีดร้องโหยหวนแทนเว้ยแล้วหลวงพ่อก็เลยตะโกนบอกว่าบีกับไอพี่สาวนะอุดหูอย่าไปฟังมันอย่าไปฟังมันแล้วก็ท่องต่องุ้มงิบงุ้มงิบงุ้มงิบไอบีกับตัวพี่สาวพอได้ยินว่าให้อุดหูก็อุดหูเนาะแต่พยายามอุดหูเท่าไหร่มันมันก็ยังได้ยินอ่ะเพราะว่าเสียงกรีดร้องแบบมันดังมากจนบีแบบเจ็บหูลงไปนั่งทรุดกับพื้นไม่ไหวละจนผ่านไปสักพักทุกอย่างก็เงียบลงหลวงพ่อพูดว่าโอเคไม่เป็นไรแล้วไม่เป็นไรแล้วตัวบีกับพี่สาวก็ลุกขึ้นมาแล้วก็พยายามมองนะว่าเออเป็นยังไงบ้างมองไปที่จุดที่ตะแกะเอมันยังนั่งอยู่ก็ปรากฏว่าโอเคเอมันหายไปแล้วแต่กลิ่นเหม็นยังคงหลงเหลือนิดหน่อยจางๆซึ่งมันกลายเป็นหลักฐานชั้นดีเลยว่าเรื่องราวทั้งหมดมันเป็นเรื่องจริงไม่ใช่ความฝันเพราะกลิ่นมันยังคงอยู่จริงคือพี่สาวพอตั้งสติได้คำถามแรกยิงใส่หลวงพ่อทันทีว่าหลวงพ่อไอ้นั่นคืออะไรไอ้สิ่งนั้นคืออะไรมันคือตัวอะไรหลวงพ่อก็ตอบกลับว่าอืมสิ่งนั้นเหรอพวกเธอบอกว่าเขาชื่อเอตะใช่ไหมอ่ะหลวงพ่อจะเรียกมันว่าเอตะละกันหลวงพ่อก็บอกว่าเอตะเนี่ยน่าจะฆ่าตัวตายไปแล้วโดยวิธีการแขวนคอตัวเองแล้วก็มาปรากฏให้ผู้เธอเห็นในสภาพก่อนที่เขาจะสิ้นใจซึ่งตัวบีถามว่าแล้วทำไมต้องมาหาผมอ่ะทำไมไม่ปรากฏตัวให้คนอื่นดูหรือต้องไปปรากฏตัวให้ทุกคนเห็นเลยไหมอะไรเงี้ยทำไมต้องมาให้พวกผมดูคือหลวงพ่อก็ตอบว่าวินาทีที่ตัวเอเนี่ยกำลังจะตายในใจลึกๆอ่ะหลังจากผูกคอไปแล้วอ่ะมันก็มีความคิดว่าไม่อยากจะตายแล้วก็เลยหวังว่าจะมีใครสักคนเข้ามาเจอมาห้ามมาเห็นก็เลยกลายเป็นว่าเนี่ยมาปรากฏตัวให้โยมสองคนเห็นเนี่ยให้พวกเธอเห็นเนี่ยเพื่อที่ว่าจะห้ามเขาทีไม่ให้เขาฆ่าตัวตายอะไรอย่างเงี้ยระหว่างที่คุยกันตัว หลวงหลวงพ่อกำลังแบบอธิบายเรื่องพวกนี้ให้บีกับพี่สาวฟังใช่ไหมอยู่ดีๆคุณแม่ก็กลับมาถึงบ้านพอดีพอหลวงพ่อเห็นว่าคุณแม่เขามาก็ตัดบทเลยเว้ยไม่เล่าอะไรต่อแล้วก็ขอตัวกลับบ้านทันทีซึ่งตัวบีกับตัวพี่สาวก็รู้ได้เลยว่าคงไม่อยากจะให้แม่รับรู้เรื่องว่าเกิดอะไรขึ้นเพื่อที่แม่จะได้ไม่ต้องเป็นห่วงอืมนั่นแหละก็เลยลืมลืมไปหลวงพ่อบอกให้ทุกคนลืมลืมเรื่องนี้ไปซะอย่าเก็บไปคิดเพราะว่ามันจบลงแล้วไม่มีอะไรละตัวคุณแม่ที่เพิ่งกลับมาถึงและเห็นคุณพ่อมีท่าทีแบบหลวงพ่อมีท่าทีแบบลุกลี้ลุกลนจะออกจากบ้านแล้วก็ตัวบีกับตัวพี่สาวก็มีทีท่าแบบ เหมือนเกิดอะไรบางอย่างขึ้นอ่ะเออก็พยายามจะเค้นความจริงกับลูกๆนะว่ามันเกิดอะไรขึ้นทำไมหลวงพ่อมาบ้านตัวบีก็เลยบอกตามความเป็นจริงแต่บอกไม่หมดบอกว่าหลวงพ่อเอาของฝากจากฮอกไกโดมาให้และเนี่ยที่เอามาในบ้านก็แบบให้มาดูว่าปัดเป่าในบ้านเป็นยังไงบ้างเนี่ยคือไม่เล่าความจริงนั่นแหละแต่แล้วพอทีนี้ตัวแม่เขาก็ยอมมาไม่เล่าก็ไม่เล่าก็ทำคงทำข้าวกินกันพอกินข้าวเย็นเสร็จปุ๊บตัวพี่สาวบีบอกว่าแม่หนูไม่นอนนี่นะหนูขอกลับไปนอนหอที่มหาลัยหนูไปละแล้วกลับไปส่วนตัวบีมองว่าเออไหนๆเรื่องมันก็จบละพยายามไม่คิดอะไรนอนสักคืนละกันอยู่เป็นเพื่อนแม่อยู่เป็นเพื่อนอะไรก่อนตัวเขาก็นอนแล้วเช้าเขาก็ค่อยเดินทางทีเนี้ยด้วยความที่บีกับพี่สาวอ่ะมันกลับไปมหาลัยมันก็ไปคุยกันนะว่ามึงมึงว่าเอจะโผล่มาอีกปะถ้าเรากลับไปที่บ้านที่นาราเนี่ยทั้งคู่ลงความเห็นไว้ว่าแม่งมาอีกแน่คือมันรู้สึกได้ว่าถ้ามันกลับไปอีกมันก็จะเจออีกอะไรเงี้ยมันก็เลยกลายเป็นว่าตั้งแต่วันนั้นจนวันเนี้ยตัวเขาสองคนอ่ะไม่กลับไปบ้านที่นาราเลยเว้ยอืมจบจบที่ตรงนี้นะแต่ทีเนี้ยมันก็มีคอมเมนต์คุยกันเนาะว่าในหมู่แบบว่า community ชาวญี่ปุ่นอะไรเงี้ยเขาคุยกันว่าเรื่องเนี้ยเพราะว่า เอ รู้ว่าพระจะมาบ้านนี้ เอ เลยมารอเพื่อให้พระปัดเป่าหรือพระรู้ว่า เอ มาบ้านนี้พระเลยเอาของฝากมาให้เพื่อปัดเป่าเนี่ยมันเป็นสิ่งที่คนกำลังเถียงกันไว้ว่าใครกันแน่ที่รู้ว่าใครจะมาและใครเป็นคนเซตให้มันเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นระหว่างพระกับ เอ คือ เอ อยากโดนปัดเป่าเลยมาหาบ้านนี้เพราะว่าพระจะมาบ้านนี้หรือพระมาบ้านนี้เพราะรู้ว่า เอ อยู่บ้านนี้เลยมาปัดเป่าให้เนี่ยอันนี้คือเรื่องที่คนญี่ปุ่นเขาเถียงกันจบครับ